วันนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจด้วยจ้ะอยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ถ้ามีเด็ดจริงนี่อยู่ไม่นานขนาดนี้นะคะ บอกเลย ดี ไฮชายสวัสดีนะจ้าชาวชีวิตติดรีวิวทุกคนนะคะ อยู่กับยอดธิดาเหมือนเดิมในรายการยอดธิดาพาชิม วันนี้นะคะไม่ต้องแปลกใจด้วยจ้ายังอยู่ที่ภาคอีสานเหมือนเดิมค่ะ อยู่กันที่จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ เราจะพามากินของนัวของแซ่บเอกลักษณ์ของเด็ดที่อยู่คู่กับจังหวัดบุรีรัมย์ว่ากันว่าใครที่แวะมาหรือผ่านไปผ่านมาจะต้องกินร้านนี้แน่นอนค่ะ กับร้านไก่ย่างสีดานั่นเองค่ะ ถ้าไม่เข้าไปชิมจะรู้ได้อย่างไร ไปชิมพร้อมกันแล้วไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปุ้ยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านไก่ย่างสีดาค่ะ
จ้ะ
จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ทำไมถึงมาเป็นร้านไก่ย่างสีดาอยู่คู่บุรีรัมย์ตรงนี้คะ
เริ่มต้นจากคุณยายค่ะขายไก่
จ้ะ
ทีนี้คุณแม่ก็เลยนำมาต่อยอด เมนูอาหารอีสานเพิ่มด้วยให้มันครบวงจร มีไก่ย่าง มีส้มตำมีอะไรจนมาถึงทุกวันนี้ก็ 25 ปีแล้ว
ถ้ามีเด็ดจริงนี่อยู่ไม่นานขนาดนี้นะคะ บอกเลย
จุดเด่นเลยก็จะเป็นเมนูไก่ย่างนะคะไก่ของเราเนี่ยก็คือคัดนำมาหมักเครื่องสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ
จ้ะไก่ย่าง
แล้วก็มีเทคนิคก็คือการย่างค่ะ เทคนิคการใช้ไฟก็คือย่างยังไงให้มันหอมให้มันกรอบ
อ๋อคือมันเป็นไก่หนังกรอบเหรอคะ
ค่ะ ใช่ก็คือย่างสดๆใหม่ๆ
อุ้ย แล้วนอกเหนือจากไก่ย่างเรามีอะไรอีกที่แบบว่ามาแล้วต้องสั่งเลย
ก็จะเป็นปลาส้มทอดค่ะ แล้วก็หมกหมูสับค่ะ ปลาส้มทอดก็คือเป็นปลาตะเพียนค่ะ
กลิ่นหอมขนาดนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปรอที่โต๊ะทำให้ทานเลยได้ไหม
ค่ะ ได้
อ่ะเดี๋ยวก่อนไปทานให้พี่ปุ้ยฝากร้านให้ยอดก่อน
ร้านไก่ย่างสีดานะคะ อยู่ถนนอนุวัฒน์ค่ะ ซอยโรงแรม B2 เปิดทุกวันค่ะ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3 ค่ะ ใครที่แวะเวียนมาเที่ยวบุรีรัมย์นะคะ ก็แวะมาได้ที่ร้านไก่ย่างสีดาค่ะ อาหารขึ้นชื่อ ถ้าไม่มาถือว่ามาไม่ถึงบุรีรัมย์แน่นอนค่ะ
รอที่โต๊ะนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ อาหารสุดเด็ดก็อยู่บนโต๊ะของเราแล้วค่ะ สั่งมาแบบครบทุกเมนูเด็ดเลยค่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะ เป็นไก่ย่างหนังกรอบ เป็นไก่แบบลีนลีนมันฉ่ำๆต่อมาที่อันนี้ค่ะ เป็นปลาส้มทอดเราเป็นส้มตำค่ะ อันนี้เป็นตำโคราช แล้วก็อันนี้เป็นตำซั่วลาว และนี่ค่ะ หาทานยากมากก็คือหมกหมูสับ แล้วก็นี่ลาบหมูสับนะคะ และแกงเห็ด3อย่างนั่นเองค่ะ ว่าแล้วอย่ารอช้ากลิ่นมันแบบ เตะจมูกมากแม่ไม่ไหวแล้วไปเริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะ ไปอาวุธพร้อมลุย เดี๋ยวมาเริ่มกินไก่ย่างกันก่อนเลยนะ อันนี้เป็นไก่ย่างสีดาไก่ย่างหนังกรอบ อุ๊ยไก่มันฉ่ำมาก แล้วหนังมันมีความกรุบเป็นน้ำจิ้มสูตรน้ำพริกเผาที่ไม่เหมือนใครพอมันมาเจอไก่คือมันชูรสกันดีมาก ไก่ย่างฉ่ำน้ำจิ้มแซ่บเจอความซ่าหน่อย เป๊ปซี่อยู่คู่กับอาหารแล้วมันเจริญอาหารมากขึ้นนะ ไปต่อที่อันนี้คือตำผสมมันจะได้กลิ่นปลาร้าเล็กๆ มันแซ่บรสเผ็ด คนที่ไม่ชอบปลาร้าลองอันนี้ดู บอกเลยว่าอาจจะชื่นชอบก็ได้ค่ะ ไปต่อที่ตำถัดไปตำซั่วลาวนะคะสาวกปลาร้าแม่ปลาร้า lover แบบดิฉันก็คือ is number one ไปต่อกันที่ปลาส้มทอดตั้งแต่สัมภาษณ์เมื่อกี้แล้วค่ะ ดีมีความแอบเปรี้ยวเล็กๆ แล้วมันกรอบ ปลามันเนื้อนุ่มมาก เนื้อมันปุยๆเลยแล้วทานกับพวกสมุนไพรคือหอมดีมากเจอข้าวเหนียวร้อนๆ คือแบบ number one number one number one สมชื่อเกรียงไกรเมนู signature ดี ไปต่อที่นี่ค่ะ ลาบหมู หอมใบมะกรูดมาก มันหอมมาก ไปต่อที่นี่ค่ะ แกงเห็ดสามอย่าง หอมปลาร้ามาก เขาจะใส่ปลาร้านิดหน่อยแบบอร่อยอะ number one แล้วผักเยอะสดใหม่ทุกวัน แล้วมาต่อที่อันนี้ค่ะ คนมาสั่งเยอะมาก หาทานยากมากต้องมากินที่นี่กับเมนูหมกหมูสับนั่นเอง มันหอมเครื่องเทศหอมเครื่องแกงมงลงค่ะ ดีมากทุกเมนูที่กินมาแล้วต้องสั่ง มาแล้วไม่สั่งก็คือโกรธ คือถือว่ามาไม่ถึง เป็นไงกันบ้างคะวันนี้เด็ดมากจริงๆสำหรับร้านไก่ย่างสีดานะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะต้องขอขอบคุณค่ะ ผู้สนับสนุนหลักในวันนี้ของเรานะคะเป๊ปซี่เด้ เป๊ปซี่นะคะจะช่วยมาเติมเต็มความซ่าความแซ่บและเพิ่มอรรถรสในการกินให้กับเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็ขอฝากไว้เลยกับร้านไก่ย่างสีดานะคะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ฝากร้านไปแล้วก็ต้องฝากตัวเองนะคะ กับรายการยอดธิดาพาชิมค่ะ ติดตามได้ที่แฟนเพจชีวิตติดรีวิวนะคะ Instagram Twitter YouTube คลิปหน้าจะพาไปตะลุยกินของอร่อยที่ไหนภาคไหนติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย วันนี้บอกเลยว่าสับขัก